เออพี่กิ๊กเขาสิไปไสเฮ้อมื้อนี้เฮ้อ
เอาว่าสิไปเบิ่งรถจักคันไปอันแกมันแหม
โอ้ยว่าสิไปเออเนาะไปจะไปอันเอาไว้ไปลกกาดำนางสิเนาะ
แม่นแม่นเอานี่นี่นี่อันเฮาแว่เบิ่งร้านโชคคุณโชคกันนะโชคคุณโชคบ่นี่
โอ้เต้นอีหยังล่ะเฮ้อ โอ้
โอ้ยโชคคุณโชค
คุณน่ะเที่ยวโอ้ยคือผู้งามแต่คุณน่ะเที่ยวจะมาผู้งามแต่
ขอโฮมค่ะขอโฮมโฮมก่อน
มาแต่ใส่เนาะค่ะเนี่ย
โอ้ข้างโคกสูงคนละจ้าใกล้ๆบ้านเฮานี่ล่ะไปยังล่ะนี่
เอ๊ะเสือเสือนี่คุ้นๆได้ค่ะนี่ค่ะ
บ่คุ้นจังได
ขอขอเบิ้งหน่อยค่ะนี่ป้า
ค่ะค่ะ
เสือปัดทั่วปัดทั่วปัดทั่วเสือค่ะ
งามบ่
งามขนาด
เสือ
ค่ะ
ว่าสิมาเบิ่งรถอันรถอันไว้ถ้าแกมันจะคันนี่แม่จ้า
เสือโซ่คุณโซ่
โอ
มีพอมีบ่เฮือ
้
อยากได้แบบไหนคะคุณพี่
งวดงวดถึกๆแหน่จักหน่อยนะ
เอาหัวเท่าไหร่ดีคะ
จะมีงวดจักบาท
หาหกพันเหรอ
จ้า
มีตั้งแต่หาพันจนหอดหมื่นอัพเลยค่ะคุณพี่คะ
เอาอันอาชีพเกษตรกรออกได้บ่เฮือ
ออกได้ค่ะคุณพี่
โอ้ยมีดสมมุติเหลี่ยมเขียวเหลี่ยมหนึงนี่พายมานำนี่
เอาบ่โอ้ย
มีดเหลี่ยมเดียวออกได้บ่เฮือจ้าได้ค่ะ
มีเล่มเดียว เดี๋ยวขอเบิ้งหนะคะโอ้เล่มเดียวก็ออกได้ได้อค่ะนี่ค่ะ เบิ้งเบิ้งเลยค่ะนี่เล่มเขียวเล่มเดียวออกได้นะคะ
แม่นค่ะ เกษตรกรใช้แค่เล่มเขียวนะคะ
บัตรประชาชนใบเดียว บัตรประชาชนใบเดียวเล่มเขียวแค่นี้นะคะ
กันบ่ได้เอาบัตรประชาชนมานำได้บ่ฮะ
ออกได้ เอามาที่หลังก็ได้ค่ะ
โอเคเลยค่ะ
เลือกเอาเลยค่ะอยากได้รถคันใดค่ะ
คือง่ายแท้
ง่ายมากเลยค่ะ
ง่ายมาก ออกรถง่ายเนาะนี่
โอ้เนาะเฉพาะก็เจ้ามีแต่ว่าส่งคนส่งออกรถง่ายเนาะ
แมนบ่ค่ะอันตกใจได้ค่ะนี่เสือโศกคุณโศกนี่ขอเบิ้งไม้นะค่ะนี่โอ้คืองามแท้ค่ะเบิ้ง
แม่นค่ะ
โอ้ยบักกระจกกันเลยเนาะเออ
เบิ้งดูค่ะ ปา
บักกระจกกันเลย
ดโศกคุณโศกโศกคุณโศกเนี่ยค่ะปาดทั่วปาดทั่วปาดทั่วอันลูกมาแต่ใส่คะเนี่ย
อยู่มาแต่ไทยบ้านเนาะจ้าไทยบ้านเนาะมาออกรถอยู่นี่ออกง่ายสบายสบายเออเอกสารก็บ่ยุ่งยากนะแม่จ้า
อ๋อบ่ค่ะ แม่น โอ้
แม่นออกน้ำข้นหูจัก
ค่ะ
สิบอกคุณพี่ว่า ตอนนี้ทางร้านนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถยนต์ เดือนมีนามาจนฮอดเดือนนี้ ได้รับมีสิทธิ์ลุ้นรับรถยนต์อีกหนึ่งคันนะคะ
ป๊า
ซื้อรถคันหนึ่ง
ดตัว
สมาดีแท้
แถมอีกคันหนึ่ง
แถม แมนค่ะ
ป๊าดแถมรถยนต์เท่าไรบอก
แมน
แหม
แมนค่ะ
ค่ะ
ออกคันหนึ่งได้ฟรีคันหนึ่งเอา
ฟ้าวค่ะ
หนึ่งฟรีหนึ่ง
คือดีจังเหรอ
ฟ้าว
หนึ่งฟรีหนึ่งเลยบ่เฮา
แมน
คือดีจังเหรอน้องสาวน้องล่ะ
คนละขั้นเสือเจ้าขี่มอไซค์
โอ้ย
พร้อมเลยปะคะสัน
พร้อมเลยปะค่ะ
พร้อมพร้อม
พร้อมค่ะ
ไปเลยนะ
เอกสารเลยจ้า
โอเคจ้าไปเลยค่ะ
แมนแมนแมน ไปไปไป
ไปเฮา
ไปค่ะไป